ท่านให้ความเคารพนับถือเจ้าคุณอาจารย์อย่างสูง ไม่เพียงเพราะเจ้าคุณเป็นอาจารย์สอนปริยัติธรรมให้แก่ท่านเท่านั้น คุณธรรมของเจ้าคุณเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเป็นนักเสียสละนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านต้องกล่าวถึงอยู่เสมอๆ อย่างไม่มีวันลืมเลือนได้เลย ดังคำพูดคราวหนึ่งว่า เรายังได้คิดถึงสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโร เปลี่ยน6ประโยค นั่นท่านเป็นนักเสียสละนะ เราเคยอยู่ด้วยแล้วถึงไหนถึงกัน ท่านไปไหนมานี้ พระเณรรุมพรึบเลย หมดเลยหมดเลย ท่านเป็นนักเสียสละ ไม่สนใจ ได้มาเท่าไหร่ บทเวลาท่านจะพูด ท่านก็พูดของท่าน พูดเฉยๆ เอาของมาเต็มอยู่นี่ มันมีผ้าไหมดีๆอยู่มาจากเมืองอุบล ผ้าไหมผ้าอะไรเขาทอมาถวายท่าน
พอมาถึงท่าน ผ้าไหมให้ระวัง ให้รีบเก็บนะ เดี๋ยวอีตาจะมาเอาของท่านเอง บอกให้รีบเอาไปซะ ของไหนดีๆ เดี๋ยวมันเอาไปหมด ว่าเท่านั้นแหละ แล้วไม่เคยพูดถึงอีกเลย มีเท่านั้น นี่เรียกว่าคำพูดติดปากเฉยๆ ท่านไม่ได้พูดด้วยความหึงหวง ความหมายก็คือว่า เอาไว้เผื่อว่ามันจำเป็น องค์ไหนที่ควร ท่านจะสั่งจัดให้เลย นี่เรียกว่านักเสียสละ เราเทิดที่สุดเลย เพราะนิสัยท่านกับนิสัยเราเข้ากันได้ปุ๊บปุ๊บเลย เราฝังลึกแล้วว่าท่านคือนักเสียสละ นี่องค์หนึ่งที่เป็นพระนักเสียสละ ท่านไม่มี ได้มาเท่าไหร่หมด ไม่มีเหลือ หมด หมดเลย
ท่านกล่าวยกย่องน้ำใจของท่านเจ้าคุณอาจารย์ว่า เป็นผู้มีจิตใจกว้างขวาง ไม่สั่งสม และไม่ตระหนี่ทีเหนียวในจตุปัจจัยไทยทานต่างๆเลย มีแต่นำออกจ่ายแจกแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาพระเณรเสมอมา ท่านเจ้าคุณเคยสั่งให้นำของจำนวนมากออกทำสลาก และให้พระเณรทุกรูปได้จับสลากแบ่งปันกัน ท่านเจ้าคุณก็ไม่ได้เคยให้ความสนใจในสิ่งของเหล่านั้นเพื่อตัวของท่านเองเลย เหตุนี้เองด้วยความระลึกถึงท่านเจ้าคุณ อยากให้ท่านได้ใช้ของดีๆบ้าง ในคราวหนึ่ง ท่านหมายถึงหลวงตา จึงได้แอบเอาจีวรชุดหนึ่ง แยกเก็บไว้ต่างหาก เพื่อไม่ให้นำมาติดสลากร่วมด้วย คิดไว้ในใจว่าเผื่อจะไว้เปลี่ยนถวายใหม่ให้ท่านเจ้าคุณบ้าง แต่ต่อมาภายหลังเมื่อท่านเจ้าคุณสังเกตเห็นจีวรยังคงเก็บอยู่ในตู้หนึ่งชุดดังเดิม จึงถามท่านว่า ทำไมไม่ได้นำจีวรชุดนี้ไปจับสลากแจกให้พระเณร ท่านให้เหตุผลแก่ท่านเจ้าคุณว่า ในบางคราว จีวรของเจ้าคุณอาจารย์อาจชำรุดเสียหายด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง เช่นไฟไหม้หรือหนูกัด ก็จะมีเปลี่ยนได้ทันทีครับกระผม คำตอบนี้ทำให้ท่านเจ้าคุณต้องจำยอมด้วยเหตุผล
ในระยะที่ท่านยังเรียนหนังสืออยู่นั้น กิตติศัพท์กิตติคุณของท่านอาจารย์มั่น ภูริทัตโตมิเคยได้จืดจางลงไปแม้แต่น้อย กลับยิ่งฟุ้งขจรกระจายอย่างกว้างขวางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ ว่าท่านเป็นพระสำคัญรูปหนึ่ง ส่วนมากผู้ที่มาเล่าเรื่องของท่านอาจารย์มั่นให้ฟังนั้น จะไม่เล่าธรรมขั้นอริยภูมิธรรมดา แต่จะเล่าถึงขั้นพระอรหัตภูมิทั้งนั้น จึงทำให้ท่านมั่นใจว่า เมื่อเรียนจบตามคำสัตย์ที่ตั้งไว้แล้ว จะต้องพยายามออกปฏิบัติ ไปอยู่สำนักและศึกษาอบรมกับท่านอาจารย์มั่น เพื่อตัดข้อสงสัยที่ฝังใจอยู่นี้ออกไปให้จงได้
โอกาสอำนวยให้ท่านเดินทางไปศึกษาปริยัติต่อที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดินทางไปถึงเผอิญเป็นระยะเดียวกันกับที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์พระอุปัชฌาย์ได้อาราธนานิมนต์ท่านอาจารย์มั่นด้วยตนเอง เพื่อขอให้ไปพักจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ท่านอาจารย์มั่นเมตตารับนิมนต์นี้ จึงได้ออกเดินทางจากสถานที่วิเวกบนเขาในเขตจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อจะเข้าพักชั่วคราวอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนั้นเช่นกัน เหตุการณ์ก็บังเอิญเป็นระยะเวลาไล่เลี่ยกันกับที่ท่านเดินทางไปถึง จึงมีโอกาสดีที่ได้เห็นท่านอาจารย์มั่น ความรู้สึกของท่านในตอนนั้นท่านเคยเล่าว่า เกิดความรู้สึกเลื่อมใสในองค์ท่านขึ้นอย่างเต็มที่ในขณะนั้นว่า เราไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งชาติ ได้เห็นพระอรหันต์ในคราวนี้แล้ว ความรู้สึกในครั้งนี้ ท่านว่า หากแม้ไม่เคยมีใครบอกว่าท่านอาจารย์มั่นเป็นพระอรหันต์มาก่อนเลยก็ตาม แต่ว่าใจของท่านกลับอย่างเชื่อแน่วแน่ลงไปอย่างนั้นทีเดียว พร้อมทั้งปลื้มปีติยินดี จนขนพองสยองเกล้าอย่างบอกไม่ถูก ในขณะที่ได้เห็นท่าน เหตุการณ์ในระยะนี้ท่านเคยเล่าให้พระเณรฟังดังนี้ ท่านเทศที่วัดเจดีย์หลวง3 ชั่วโมง เทศวิสาขบูชา ผมก็ไปถึงใหม่ๆ ท่านมาถึงก่อนผม2 วันหรือ3 วัน ผมก็ไปถึง ท่านป่วยอยู่ที่บ้านปับเปอะ ท่านออกมาครั้งนั้น เพราะรับนิมนต์ท่านเจ้าคุณอุปชายะของเรานี่เอง ท่านออกมาเพราะนัดกันแล้วว่า เดือนนั้นๆ ระยะนั้นๆ ให้มา ท่านก็ออกมา มีท่านอาจารย์อุ่นกับคุณนายทิพย์ภรรยาของผู้บังคับการตำรวจ ทุกวันนี้เรียกผู้กำกับ มานิมนต์ท่านอาจารย์อุ่นไปรับท่านมา
ผมก็อยู่นั้นเวลาท่านเทศ แต่ก่อนไม่มีรถนี่ เทศอยู่วิหารใหญ่ ทางรถผ่านหน้าวัด จนเขาแตกตื่นเข้ามาดู เขาว่าพระทะเลาะกัน มาดูก็เห็นท่านอาจารย์มั่นเทศอยู่บนธรรมาสน์นั่นแหละขนาดนั้นแหละ ท่านเทศเปรี้ยงเปรี้ยง เอาอย่างถึงเหตุถึงผล แต่เราก็เพลินด้วยความเลื่อมใสท่านนะ จะให้รู้เรื่องรู้ราวในเรื่องท่านเทศ เรื่องวิถีจิตวิถีอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่มันเพลินด้วยความเชื่อท่าน ความเลื่อมใสว่าเราเกิดมาไม่เสียชาติ ได้พบท่านอาจารย์มั่นที่ร่ำลือมานาน ครูบาอาจารย์องค์ไหนที่เคยไปอยู่กับท่านมาแล้ว มาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดไม่เป็นอื่นว่า ท่านอาจารย์มั่นคือพระอริยบุคคล เราก็ยิ่งอยากจะทราบ อริยบุคคลชั้นไหน มันก็หลายชั้นนี่นะ อริยบุคคล อรหันต์นั่นแหละว่างี้เลย อรหัตตบุคคลว่างี้ มันก็ยิ่งซึ้งนะสิ เวลาไปถึงไหนๆท่านไปบิณฑบาตสายไหนๆสอบถามได้ความว่าท่านออกไปนี่แล้ว ท่านบิณฑบาตแล้วกลับมาทางนี้ ธรรมดาท่านไปสายๆท่านกลับมาสายๆเราบิณฑบาตแต่เช้า กลับมาก็เตรียมท่าคอยดูทาง เรายังไม่เห็น เดี๋ยวพระมาบอกว่า มาแล้วนู่นนู่นกำลังเข้ากำแพงวัด
เราก็ปุ๊บเข้าในห้องเลย มันมีช่องอยู่ ยังไม่ลืมนะ จากนั้นเข้าไปในห้องแล้วส่องดู ลักษณะของท่านเหมือนไก่ป่านะ คล่องแคล่ว ตามแหลมคม ท่านเดินมา เราก็ดูฟังด้วยความสนใจ ดูด้วยความเลื่อมใส นี่มันซึ้งจริงๆ เราไม่ลืมนะ ไม่เสียชาติเป็นมนุษย์ แต่ท่านจะเห็นเรายังไงก็ไม่รู้นะ เราหากเป็นบ้า ดูแบบบ้าเรานั่นแหละ หลังจากนั้นไม่นาน ท่านอาจารย์มั่นก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานี สำหรับท่านยังคงอยู่เรียนหนังสืออยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนี้ต่อไป โดยศึกษาบาลีกับนักธรรมควบคู่กันไป
ในการศึกษาวิชาภาษาบาลีของท่านนั้น ถึงแม้การสอบครั้งแรกจะยังไม่ผ่าน ท่านก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจแต่อย่างใด ท่านยอมรับตามนั้น เพราะทราบดีว่าภูมิความรู้ของตนในตอนนั้นยังไม่เต็มที่จริงๆ สำหรับการสอบในครั้งต่อๆไปนั้น ท่านมีความมั่นใจอย่างเต็มภูมิว่า แม้จะสอบหรือไม่สอบก็ไม่มีความแตกต่างกันในเรื่องความรู้ ทั้งนี้ก็ด้วยความสามารถที่ได้แสดงให้ครูสอนบาลีของท่าน คือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์พิมพ์ธรรมทโร เห็นในระหว่างที่เรียนเพื่อจะสอบมหาเปรียบให้ได้ ในการสอบเป็นครั้งที่3ครูของท่านถึงกับออกปากว่า ท่านบัวนี้ได้แต่ก่อนสอบนะ ให้เป็นมหาเลยนะ ถ้าลงท่านบัวตก นักเรียนทั้งชั้นตกหมด
ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น คือท่านสอบได้เป็นมหาเปรียญโดยได้คะแนนบาลีเต็ม100ในเวลาต่อมาท่านเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า การสอบได้ในครั้งนั้นไม่มีอะไรดีใจเลย เพราะรู้สึกว่าความรู้ได้เต็มภูมิตั้งแต่การสอบครั้งที่สองแล้ว แต่ในครั้งนั้นปรากฏว่าสอบตก เหมือนกับจะให้คอยการศึกษาทางนักธรรมขยับขึ้นมาตาม จนถึงปีที่สอบมหาได้ก็สำเร็จนักธรรมเอกพร้อมกันเลย ซึ่งน่าคิดว่าเหมือนมีสายเกี่ยวโยงกันทำให้การศึกษาทางโลกจบประถม3ทางบาลีก็จบเปรียญ3และทางนักธรรมก็จบนักธรรมเอก เป็น3ตรงกันหมด3วาระ
ด้วยผลการเรียนดีและเป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ทำให้ผู้ใหญ่วางจะให้ท่านเป็นครูสอนนักเรียนในโรงเรียนแต่ท่านก็ได้ปฏิเสธอย่างละมุนละม่อมดังนี้ เรียนออกมานักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกเปรียบไม่สอนใครทั้งนั้นเป็นครูสอนนักเรียนในโรงเรียนก็ไม่เอาผู้ใหญ่ท่านจะให้เป็นครูสอน ไม่เอาครูไม่อดไม่อยากเอาองค์ไหนก็ได้เราว่าอย่างนั้นเสียเราเลยหลีกได้ ถ้าหากว่าครูไม่มีจริงๆเราจะหลีกอย่างนั้นมันก็ไม่งามแต่นี้ครูก็มีอยู่ผู้มีภูมินนั้นมีอยู่ที่จะเป็นครูเราก็ทิ้งให้องค์นั้นๆไปเสียเราก็ออกได้เราจึงไม่เป็นครูใครเลยนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกมหาเปรียบไม่เคยเป็นครูสอนใครทั้งนั้น การศึกษาด้านปริยัติของท่านเป็นอันสิ้นสุดลงที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ในปีพ.ศ. 2484 นับเป็นปีที่ท่านบวชได้7 พรรษาพอดีโดยสอบได้ทั้งนักธรรมเอกและเปรียญ3ประโยคในปีเดียวกัน
เพื่อมุ่งหน้าออกปฏิบัติกรรมฐานตามคำสัตย์ที่ตั้งไว้ ท่านจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหาโอกาสกราบลาพระเถรผู้ใหญ่อาจารย์ของท่าน แม้พระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเมตตาหวังอนุเคราะห์ให้ท่านศึกษาปริยัติต่ออีก ด้วยเห็นว่าในสมัยนั้น พระภิกษุที่มีความรู้ระดับมหาเปรียญมีน้อยมาก แต่ท่านได้เคยพิจารณาแล้วว่า ความรู้ระดับมหาสามประโยคนี้ก็เพียงพอแล้วกับการจะออกปฏิบัติกรรมฐาน วิชาความรู้ขนาดเป็นมหาแล้วย่อมไม่จนตรอกจนมุมง่าย และอีกประการหนึ่ง ท่านยังคงระลึกถึงความสัตย์ที่เคยตั้งต่อตนเองไว้ว่า ฝ่ายบาลีขอให้จบเพียงเปรียญ3ประโยคเท่านั้น ส่วนนักธรรมแม้จะไม่จบชั้นก็ไม่ถือเป็นปัญหา แล้วจะออกปฏิบัติโดยถ่ายเดียว จะไม่ยอมศึกษาและสอบประโยคต่อไปเป็นอันขาด
ด้วยเหตุนี้ท่านจึงพยายามคิดหาทางหลีกออกเพื่อปฏิบัติให้ได้ เผอิญในระยะนั้นพระเถระอาจารย์ของท่านรับนิมนต์ไปต่างจังหวัด ท่านจึงถือโอกาสนั้นเข้านมัสการกราบลาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติสโสอ้วนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสในขณะนั้น ท่านก็ยินดีอนุญาตให้ไปได้ เหตุการณ์ในตอนนั้นท่านเล่าไว้ดังนี้ บุญกรรมก็ช่วยด้วยนะ ผู้ใหญ่ท่านไม่อยากให้ออก ท่านห้ามไว้เลยเทียว ยังไม่ให้ออก ให้เรียนจบได้เปลี่ยน6ประโยคเสียก่อนจึงค่อยออก แต่เรายังไงก็ไม่อยู่ แต่จะหาออกด้วยมารยาทอันดีงามเท่านั้นเอง สบโอกาสเมื่อไหร่แล้วเราจะออก พอดีท่านไปต่างจังหวัดละสิ นั่นแหละ โอกาสมันก็เหมาะ พอท่านไปต่างจังหวัดพลับ เราก็พลับออกเลย
เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รับฟังในตอนนี้มิใช่เพียงชีวประวัติของพระเถระผู้ใหญ่ แต่คือบทเรียนชีวิตที่ลึก ซื่อตรงและทรงพลัง สิ่งแรกที่เห็นเด่นชัดคือ คุณค่าของความเสียสละที่แท้จริง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ พิมพ์ ธรรมทโร เป็นแบบอย่างของผู้ที่ได้มาแล้วไม่เก็บ ได้มาแล้วไม่หวง ไม่สะสม ไม่ยึดถือ ไม่เอาประโยชน์เพื่อตนเอง ท่านมองจตุปัจจัยไม่ใช่สิ่งที่ควรครอบครอง แต่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงหมู่คณะ บทเรียนสำหรับเราในชีวิตประจำวันคือ ความสุขที่แท้ไม่ได้เกิดจากการมีมาก แต่เกิดจากการรู้จักแบ่งปันอย่างไม่เสียดายใจ ผู้ที่ให้เป็นใจจะเบาและไม่ทุกข์กับการสูญเสีย
2. ความจริงใจต่อครูบาอาจารย์ หลวงตาพระมหาบัว ไม่ได้เคารพครูเพราะยศตำแหน่ง แต่เคารพเพราะคุณธรรมที่สัมผัสได้จริง ความผูกพันนี้ ไม่ใช่ความเกรงใจแบบโลก แต่เป็นศรัทธาที่เกิดจากการเห็นธรรมด้วยตนเอง หลักธรรมที่สามารถน้อมนำไปปรับใช้ได้คือ อย่าเลือกเคารพคนจากคำพูด แต่ให้ดูจากการกระทำซ้ำๆในระยะยาว ครูที่แท้คือผู้ที่ทำให้เราอยากดีขึ้น โดยไม่ต้องสั่ง
ศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญา เมื่อหลวงตาได้พบหลวงปู่มั่น ศรัทธาที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาเพราะคำร่ำลือ แต่เป็นศรัทธาที่ใจยอมรับเองโดยไม่ต้องมีใครบอก นี่คือศรัทธาที่ตั้งอยู่บนปัญญา ไม่งมงาย ไม่คล้อยตาม แต่อย่างรู้จากภายในสำหรับชีวิตฆราวาสก่อนจะเชื่ออะไร ให้ใจเราสงบก่อน เมื่อใจสงบ ปัญญาจะทำงาน ความเชื่อที่ถูกต้องจะไม่ทำให้เราหลง แต่ทำให้เราตรง
เรื่องราวตอนที่ 3 ศรัทธาในธรรม และเส้นทางชีวิตของหลวงตาพระมหาบัว สอนเราว่า ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่การได้มา แต่อยู่ที่การวางลงได้มากเพียงใด หากวันนี้เราเริ่มเสียสละได้เล็กน้อย เริ่มซื่อสัตย์กับใจตนเองได้สักนิด เมล็ดพันธุ์แห่งธรรมก็เริ่มงอกงามในชีวิตเราแล้ว